เฉพาะเรือนจำกลางนะฮะ
ครับเรือนจำกลาง
ไม่เกี่ยวรัตนบุรีนะไม่เกี่ยว ท่านผบ.ย้ายมาจาก
พะเยาครับ
พะเยานะอ๋อใช่
คณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ด้วยเรือนจำกลางสุรินทร์ได้ประสานงานแจ้งเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ว่าไม่มีเงินซื้อของใช้ส่วนตัวและของใช้ที่จำเป็นเฉพาะสำหรับผู้หญิง ประกอบกับเรือนจำกลางสุรินทร์ได้รับเพียงพอที่จะแจกจ่ายให้กับผู้ต้องขังหญิงในความควบคุมซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกวัน จึงได้ประสานงานขอรับบริจาคของขังหญิงเรือนจำกลางสุรินทร์มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์จึงได้พิจารณาจัดเรือนจำกลางสุรินทร์ โดยของใช้ส่วนหนึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ได้ใช้เงินงบประมาณจัดซื้อ อีกส่วนหนึ่งเป็นของใช้ที่เหลือจากการออกรางวัลล้านทาราสุรินทร์ในวันนี้ดังนี้ 1. เหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์บริจาคผ้าห่มไหมพรมผ้าขนหนูผ้าถุงแปรงสีฟันกระดาษชำระ120ม้วนคิดเป็นมูลค่า 1,440 บาท 4. คุณนรินทร์รัตน์ ดิษฐ์ศิลพงศ์100 บาท 6. คุณกิติการนรินทร์ทัศนัยกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์บริจาคเสื้อชั้นในสตรีและตุ๊กตา
กาชาดนอกจากรับบริจาคโลหิตก็ดูแลสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ยากไร้ เรื่องของคุณภาพชีวิตสุขอนามัยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทราบว่าทางเรือนจำเนี่ยก็เราก็อาศัยนะบุคลากรของท่านเนี่ยก็ ผู้ต้องขังเฉพาะผู้ต้องขังหญิงเนี่ยเคยไปเลี้ยงอาหารกลางวันกันเดี๋ยวว่าหลังถ้าเรามีโอกาสก็อาจจะทำโครงการไปเลี้ยงอาหารกลางวันเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ของเราไปเลี้ยงทุกปีนะคะวันแม่ค่ะค่ะเลี้ยงโต๊ะจีนค่ะ
อ๋อวันแม่นะฮะครับครับ ต้องขอขอบคุณนะฮะงบประมาณกาชาดส่วนหนึ่งแล้วก็ของรางวัลที่เหลือจากงานช้างแล้วก็ท่าน สร้อยยึดหมดเลยยึดทรัพย์หมดสร้อยคอทองคำกำไร มอเตอร์ไซค์ยึดหมดเลยเมื่อวานนี้17 คน
โอ้โหเยอะเนาะ
โอ้โหมันเริ่มระบาดนะต้องฝากให้ช่วยดูด้วยเนี่ย
น่ากลัว น่ากลัว ค่ะ พวกรุ่น เมื่อวาน แล้ว กระทรวงดี ตั้งไว้ การนะคะวันที่ ลง นะเก็บใส่
ใส่
แล้วก็มีคณะกรรมการทั้งหมดเขาจะทอดประมาณ 28 กรกฎาคม 29 กรกฎาคมแต่เขาจะมีสาม